มาสุขาปิดาเจ้าคือเมืองสลอยไตระเสียวทบ San Pai Mung ปกเสือตุนในวันที่สิบสี่เดือนหกปีคริสต์ สองเหง เศร้าค่ะ วันเมื่อไรวัตถุพพันมาตรงตักกันดังของ YouTube เที่ยววันหนึ่งวันว่า เอฟ ซี กูก็เตปะปันแหง รายการ ปีดาวก็เลย ตีเข้ามาตัวเยาหันใจเอานิ้วมือเสด็จเต็กปันภายแต่ซ้ายมือวิดีโอ อันหันอยู่ยามเดียว ได้หิงเข้ากว่าปุ๊บ ปองว่าปันแห้งเยียวยาขี้ขาลีงามอมายามเหลอยาก็เมื่อเหลอโพสต์ต่างข่าว ปีดาวตีได้หันข่าวอันเล็บ ภัยกว่ากำสื่อค่ะ เอาละ เดี๋ยวเรา กูก็มาอุปลองตีมอเลสเตอามนั่นก็ตีมอวันออก ตีมอ เปลี่ยนจึงเมืองอันปอปอกเลยเปลี่ยนมา เมืองก่อนขอก็เลยว่าในจูกะ กับปานเฮาฮาไล่หันกัน กับนั้นเขา ไล่เมืองเราเลี้ยวก้อนขอกว่าในเปลี่ยนไว้จึงหือจ้ากว่าจะไหนเตคัดเจอ สิแลต่อไต่ใครในปีดอขึ้นปืนวันหลังของตีมอเลสเต ปอคามาตัวเนี่ย ตีมอในตีเลยว่าอยู่ภายใต้ของอินโดนีเซีย ตีเลยว่าเศร้าสี่ปีเต็ม ตีมอ อันยามอยู่เศร้ามา ลอยลองกัดกัดเย็นเย็นก็เลยว่าเกว อินโดนีเซียเนี่ยไล่เข้ากว่าอุปเปิงพ่องำ เยอะก็ เฮ็ดให้ เจ้าของตีมอ น้ำตาย่อยหยดยำเขาก็คัดใจกูไล่ไล่กูไปไปหาล็อกไล่หาไปปิญญากวนเมืองเขาก็กว่าเฮี้ยนกว่า หาตั้งหูไปหันสิเลยคัดใจกันกว่าจึงไหน เลื่อนสุดมาเนี่ยเขาก็ไล่เมืองหลอดเลี้ยวก่อนขอกว่าปีดาเจ้าคือเมืองสลอยเฮาขามาด้วยว่า ตีมอวันออกเนี่ยเขาซ้ำมีโหกวนอยู่มอกาหือเนี่ยอะเราหาหันกันที่มีประชากรอำนั้นก็โหนับกวนอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนก็กุย ตีได้ว่าโหกวนเอเตเตฮะ ปอเฮาขามาด้วยเนี่ย เปิ้นตีเพียนดินวานเมืองของตีโมวันออกนั่นตีมีอยู่ที่หนึ่งหมื่นห้าเหง ปลายเจ็ด ล็อกลักปั่นมน โหกวนก็เมื่อหนาเสียนไปเมืองลัดกว่า เพียนลิ้นก็ เกเอเหลือเมืองใต้เฮาขาหลาย ปุ่น หลายปอดกำเดียวปอขามาเตียกหนึ่งด้วยจึงไหนเนี่ย เมืองอ่อนเล็กๆก้วยโหกวนก็มีล้านล้านปลายก้วยเนี่ยเฮ็ดสังแลเขาสัมเปกัดเขียนแลลุ่งเลียนลา ตีมอวันออกเขาในเนี่ยพี่น้องเจ้าคือเมืองสลอยก็ตีไข่ทามกันไว้ลองในเหมือนกัน กับนั้นการที่เฮาคา ยามอยู่ยามเช้ามาปียาวข้าวหึงมีแทงเมืองเมืองหนึ่งส่งซึกเสแลมาขี่เน็กเต็กเต็งลูลายได้เหี่ยมตายกันเนี่ยตาเด็กก้มโฮเซขำกันกว่านั้นมันหยับนะกับนั้นตีหม้อเขาจังไรคัดใจค่ะ พี่น้องเจ้าคือเมืองสลอย เมื่อวันที่สามสิบเลือนธันวาคมแปด หนึ่งเหงเก้าปากเก้าสิบเก้า หนึ่งเก้าเก้าเก้านั่น ตั้งไทยห้องว่าลงประชามติตั้งไตตีลาดว่าตอดแคบกลางเจอสิได้ผาดออกให้ป่น เตอตรงจึงเรียกอันอินโดนีเซียเขาเต็กเต็งอยู่นั่น กวนเมืองออกมาตอดแคบกลางใจ โหปาก เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะปีราเจ้าคือเมืองสนอย ปองว่า โหปากเต็มใน เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ห้า จ้ากว่าเส้นเนี่ยกวนของตีมอวันออกนั่นก็ยินหลี ย่าก็ฮับผม จมเสือแต่ได้ผาดออก แต่อินโดนีเซียเขาเนี่ย สืบเสียนั้นมาเปลี่ยนจริงค่ะ อินโดนีเซียก็เพียงพอใจเมื่อหนังเจ้าตีมออันกว่าเฮ็ดคาลิบคาลอบอันกว่าเฮ็ด ปีตุจิตของอินโดนีเซียแหกว่าเฮ็ดเป็นกลุ่มลายๆกลุ่มเสีย ยามกินจอมอินโดนีเซียอยู่มาจอมอินโดนีเซียอินโดนีเซียยุกยองเฮาเป็นขุนอิดออดอ่ะสิได้เป้กินกวนเมืองหรูหลายเหี่ยมตายพันเตียงเลยก็มัน อันไหนฮะ เฮ็ดเฮา นางหญิงกวนใจกวนเฒ่ากวนเก๋นั่นญาซึกอันกว่าเป็นปิตุจิตของอินโดนีเซีย นั่นหรูหลายเหี่ยมตายเพียวมวยหาวหาวแห้งๆเหมือนหนังมิลิเทีย อันนี้มันเปลี่ยนไปจังไหนเฮ็ดสังอ่ะเนี่ย อินโดนีเซียได้อุปเปิงพองงามเขามาได้ติว่าตั้งหึง กวนอ่ำปองใจซ้ำถามว่าอินโดนีเซียในเหลียอินโดนีเซียในแก่ มังก็ก็เลยเงินเหลือนลีแฮอ่า เปิ้นเตียงตั้งให้เฮ็ดเจ้าเฮ็ดคุณในอีรอดแท้เนี่ยเพราะว่ากวนเมืองตอดแคบกลางใจหนึ่งเก้า เก้าเก้าสามตัวป่ะเนี่ย ปีโดเจจะได้ก็เพียงพอจะใช้รู้ลายเหี่ยมตายเพียวมวยอ่ะปีเราเจ้าคือเมืองสลอย อันนี้ฮะ โลกตีนั้นมาสิได้มีลองเพียวกันลองเหี่ยมตายกันลองตึกพันกันลองเผาวันเผาเมืองกัน เฮ็ดกำผาลงในก็หู้หันจอมเงาลายอันเปลี่ยนอยู่ดีตีมอวันออก กับนั้นตั้งอยู่แอนเขาเนี่ยจังไรหันว่าป้อเฮาคาอ่ำสูงแห้งซึก อ่ำพ่อยหมู่จุ่มเสเข้ามือเกียดเขอันตึกกันอยู่ใน มันจางเฮ็ดกวนเมืองนั้นลู่เหย่อซุ่มหลงจางเฮ็ดกวนหายได้ตายนำสีในเออเนี่ย ตั้งอยู่แอนเขาก็ไล่ตั้งขอดพอดตับซึกเสียได้เมื่อเกียดเขเฮกังปันตีตีมอวันออกค่ะปีดาวเจ้าคือเมืองสลอยอะไรลองดีกว่าที่มา ปอขามาด้วยเนี่ยซึกของ ยู เอ็น นั่นก็ตีเลยว่าแก่อยู่ จุ่มปีโดจิตก็ลีอันเป็นคาลิฟคาลอกของอินโดนีเซียนั่นเนี่ย ตั้งซึก ยู เอ็น ก็ลัดว่ากูหมูกูจุ่มเนี่ยให้แค่กองหมดอันต่อสู้ลูกพื้นอินโดนีเซียก็ให้แค่กอง กูหมูกูจุ่มสี่ห้าจุ่มก็มาแค่กองป้อแค่กองกันปุ๊บ ตั้ง ยู เอ็น เขาก็แต่งตั้งให้เปลี่ยนมา ดับซึกของตีมอวันออกแลสอนพึกการลายตึกเพียนการซึกแต่ได้อุบเปิงพองงามมาเนี่ยอันไหนมันเปลี่ยนไว้จังไหน ปีดาวเจ้าคือเมืองสลอยเมื่อ ซึกของ ยู เอ็น ตึกอยู่นั่น ปอเฮาคามาด้วยเนี่ย ลาย ปืนเผาก้อนขอเนี่ยมันมีไว้จังหือล่ะเนี่ย เมื่อวันที่สามเดือนธันวาคมปีคริสต์สองเหงสองเนี่ย เขาปืนเผาก้อนขอ ปืนเผาก้อนขอไรเอาย้อนว่า ยู เอ็น มาอยู่ไว้ตั้งไหนไรกูสังปืนเผาก้อนขอหลอดหลอดเลี้ยวเลี้ยว อันไหนกันนะ ปีดาเจ้าคือเมืองสลอยสิกได้ตีกว่าที่มาว่าเฮ็ดสังไรเขาปืนเผาก้อนขออะไรเมืองหลอดเลี้ยวกว่าเป็นเมืองปกตังก้อนของเมืองหนึ่งในลุมฟ้านี่ล่ะตีมอริสเต ย้อนเปิด ยู เอ็น มาเกตขีเฮกังปันเยาน่ะเฮาตีเฮ็ดสังกว่าก็อยู่ที่ลองไล่ได้ป้ายวนอากามยันตั้งหู้เฮาน่ะกำนั่น ป้าค่ะมาตัวเนี่ยอันต่อสู้เลยอันตึกต่อ การดังศึกอินโดนีเซียนั่นเนี่ย อันนี้ก็มีปียาวเลยเขาหึงเขาก็ต่อสู้เขาก็หัดฐานอันตายก็ตายอันสืบตึกก็สืบตึก อันเฮ็ดศึก มุดเส ยื้ออินโดนีเซียตีหนึ่งย่อตีหนึ่งในก็มีวันตั้งนั่นพี่น้องเจ้าคือเมืองสลอย ย้อนไปว่าเจอฮักเจอจัดเจอฮัดเจอหันเจองานเขานั่นแหละจังไล่ปอปอกไล่เปลี่ยนมา ลองเมืองหลอดเลี้ยวก่อนขอในมันอยู่ที่ตัวเฮาคัดใจกวยป้อเฮาขามาตัวขึ้นดีตีมอวันออกในอ่านจะว่าสุดต้องเอาตีตลาพลาสุดต้องเอาตีสังขาย่อก็ว่ามันเป็นกาเมื่อเนี่ยแต่ได้ไล่เมืองมาจึงนั้นนำจะมันหลูไล่คัดใจอ่ะหลูไล่ลงมือเฮ็ดหลูไล่โตทบนำอ่ะหลูไล่หู้แลหันอ่ะ อันในกวย ตีเสียนไปเมืองตัวย่อ เป็นเมืองป่อมา อันหลอดเลี้ยวก้อนขอนเนื้อกุนจำปูดิปาเนื้อกุนกำพาวันเมื่อได้จิวห้องว่าตีมอริสเต ตีมอริสเตนั่นเนี่ย เขาเปิงพ่องามเลยใจภาษาความรัฐอิสังลากูวันได้เขาจะภาษาความรัฐของโปรตุเกส เฮ็ดสังแลอำใจภาษาความรัฐของอินโดนีเซียล่ะเขาอยู่ในอินโดนีเซียมาตั้ง หึงย่อมใจเออเนี่ยเขาจังนะฮะป้าหันนายอินโดนีเซียเขาไม่เคยด้วยอย่าปีว่าความลาดล่ะพี่น้องเจ้าคือเมืองสันลอยเขา อยู่ใต้โปรตุเกสในอ่าเจ้าภาษาโปรตุเกสเดี๋ยวก็ยามอยู่ใต้มาได้เนี่ยเขาเพียงพอใจแต่ได้เจ้าภาษาโปรตุเกส ในการอุปเปิงพ่องามวานเมืองเขาเนี่ยวันเมื่อได้ เขาก็ไล่เมืองก้อนขอแล้วก็มีเมืองหลงฮะเมืองหลงเขาชื่อห้องว่า ดิลีเนี่ยอะไรชื่อเมืองหลงของตีมอเลสเตอันไลวันไลเมืองกว่า อันนี้ก็มาต่อไต่แค่นี้กันว่า ปอมีตังคัดใจ ปอมีปืนปอมีเพียนดิง อย่ามี ผู้อุปเปิงพ่องามปียาวเลยเข้าหึงมีศักดิ์ศรีหลักฐานไว้ ถึงมากาปานเฮาหาลูกหลานเนี่ยพอมีดังคัดใจก็ติ้นตีอ่องเป้ติ้นตีไรวันไรเมืองเนี่ยเฮาปีดอเขาอ่อนกันตัว ตีมอวันออกเขาต่อสู้ตึกต่อจึงหือ ลายกับสืบติดต่อนอกเมืองจึงหือลายจุงจะนาอยู่แอนเข้ามาจึงหือย่อก็ปืนเผาก้อนคอกันนั่นเขาเลียดมาก็หือย่ออ่องแม่งกว่าอะไรจึงหือเนี่ย อันนี้ก็ฮาเลยวนกันฮาเลยหู้กันก็มาต่อไต่ใครนี้กันในรายการค่ะ อ๋อฮะ สืบเสียได้ เดี๋ยวแล้วพี่น้องเจ้าคือเมืองสลอยมาโดยตั้งเมืองรักแข่ง รักแข่งที่เป็นเทียงเมืองหนึ่งอะไรก้อนขออ่อนดังไต้ห้า ก็จางเป็นไร เขา เกียนแข็งเลยเฮียงอย่าง จินโตขึ้นมาในข่าวตัง ตีเลยว่าอ่ำหึงเย่าก็อ่ำนาน วันมาได้เขามีผู้อ่อนโหทุนาชื่อห้องว่าชุนเมียดนายชุนเมียดแหนงผู้นำรักแข่งอี อันให้งานและหาวหันเป็นถึงดอกเตอร์ค่ะพี่น้องเจ้าคือเมืองสลอย ปอขามาตัวเนี่ยลอกลายได้ป้ายตึกเพียนการซึกเฮ็ดซึกมุดสิได้ปึ๊ดตึกยื้ออยู่กูขิงค่ะข้าวยามเฮรามานเขาตื่นสั้น ตรงหนึ่งเฮรามานเขาเอาเฮียงตั้งน้ำตั้งหลายพืชจิมหิมอยู่ ตั้งเมืองรักแข่ง อะไรเปลี่ยนปางตึกกันอยู่วันเมื่อใดเนี่ยเมื่อวันที่สิบสามก็ตอนนั้นเหลือนทนหกปีคริสต์สองหิงเศร้าเนี่ย ตับซึกเอเขาเข้ายื้อเยจะคานมันแทงตีเวง ยาเสตอง ไล่เปลี่ยนปางตึกกันปอกใน เฮ็ดเฮามานไล่นอนก่อม ป่องว่านอนในก่อมกวนตาย เขาป้อแคบห่างต่างวิดีโอมาว่า อันเอเขาไล่เข้าหล่อตึกเยจะคานมัน ตียาเสตองในเนี่ย ม่านเขาไล่ เข้ากล่อมกว่าเที่ยงสีมกาเนี่ยเมื่อนอนอยู่ในกล่อมนั่น เขาหับผมโจมตอนกันมอกกาหือเนี่ยเอาคู่ลงหมอกอันเสแลกว่าเสือปันมือมันปานอนกอบนอน กอด ลงหมอกเสแลตายกว่าเนื้อกล่อมเที่ยงเย่าเนี่ยอันไหน เปลี่ยนลายตึกเลยเพียนการซึกของจุ้ม เอเอ กามแล้วคำมาด้วยดังผายม่านเขาเนี่ยเขาลาดว่า ตาเต ถอนเปียด หัก พันเปียดตอ ก้นเปียดต้นมัน เอเอจุ่มซึกรักแข่งเขาใน อ่ำจะลองง่ายล่าล่าเนี่ยอันนี้เขาล้านมาจึงนั้นปีดอเจ้าคือเมืองสลอยอันนี้อยู่ภายมันฮะ เขาลาจึงนั้นเฮ็ดอะไรว่าจึงนั้นน่ะเนี่ย เจ้าสังขายหานอันว่านั้นก็เปลี่ยนใจซึกเอเอเขา อ่า ปาฏิการเมืองก็เปลี่ยนใจเขาปอเมกวนเมือง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนใจซึกรักแข่งปิกสมัยอยู่เจ้ามันว่าปียาเลยข้าวหึงเขาให้งานเลยห่าวหันจังไหนเขาปันแห้งตับซึกเขาจังไหนตาได้เกียนเคียงเฮียงเหย่อตาได้เป็นก้องเหียนตาเพียนดินวันเมืองหนึ่งลุกอันว่าได้ขาดตับซึกอะไรเนี่ย เขาปันแห้งที่ไหนมันก็ด้วยว่า อ่ำจะลองไง อ่านมันปืนผาว่า สามเหลือนหกเหลือน ถวยขนมันไรกา ถวยหักมันไรกา กาดล่างนาลีแน่ให้มันหมดใสกาอันมันลาดมานั่นจ่องมันจำเป็นไรคือล่ะ เย่าก็แต่ได้เปลี่ยนกว่าไรในหยาบอันให้มันเขาหลัดปีดอกเจ้าคือเมืองสลอยพอเขาขามาด้วยเงาลายเป็นอยู่ย่ามเดียวเนี่ย ซึกมาใน ไล่ลู่เหย่อซุ่มหลงไล่ตายไล่หาย ก็มีตั้งน้ำเย่าก็มีตั้งหลาย เฮียงเจออันว่าได้ลำลองกวนคือเจ้าของเพียนลิ้นอันว่าแน่เพราะเขามีเฮียงเจอเขาหู้ปืน เมื่อสิ้นวันหลังปู่เขาหม่อนเขาเจ้าผ้าเขาหอคำเขา เปลี่ยนไว้จึงหืออ่อนโหจึงหือยามีเพียนลิ้นยามีวานเมืองจึงหือได้ป้อป่องใจเล็บเห็นเสือกปืนเยาเจ้าเก่าก็ตื้นเต็มหักหลังเพียนลิ้นเจ้าเก่าก็ตื้นตีวนอยู่แต่สิว่าเพียนลิ้นเก่าข้าวานเมืองเก่าข้าเจ้อคือเก่าข้า ตีพังหกพังเหตุตีเตเปลี่ยนกวนอำว่าปานเก่าข้าแลปานปู่ปานหมอนเก่าข้าเนี่ยเต เกียนเขียงเตมีใจอัน เฮียงเหย่อสิใครต่อสู้ติดต่อเมื่อน่ะเฮาห้าหันกันวันเมื่อไหร่ปีดอกเจ้าคือเมืองสลอยอันไหนฮะ ปางตึกสืบเป็นอยู่ติ๊กติ๊ก ตีเมืองรอกแข่งย้อนเปือว่ามันไปถอยถอนออกตีเมืองเขา เขา ยังสืบลาดว่า ให้ ผู้ก่อการให้จุ้มยิบกองกลางอันอยู่เหนือเมืองรอกแข่งเขาคาได้ ถอยถอน ออกขันขันไพ่ไพ่เนี่ยอันนี้เป็นความลาดของผู้นำจิกจอมชุนเมียดนาย ผู้อันหูอีเขาเนี่ย ลาดความพุดขาดต่อผู้เขียนผู้เขียนก็ตกใจเสียได้โกเหป้อมมีเฮียงเจอ ต่อสู้ตึกต่อเอเอเขาทีแล้วก็ตกซุ่มเหมือนหนังกูก็คู่เลยหันกอบนั้นเมื่อมีปางตึกเสียนไปเมืองก็มาต่อไต่ใครนี่กันย่าก็แตกนึงในปันว่า มันเด็กกว่าจึงหือ เตไลก้อนขอมาลายเหลอ อาบนั้นก็เตฟรีดอมลอดเลี้ยวอ่อนตังสเตทจึงได้ห้าเนี่ยเฮาปีดอเขาอ่อนกันเลเพนย่าก็สืบปันเฮียงเจอผู้ห้าฐานเอเอ็นตึกเจ้าคือหนุ่มผาตรงเขา อ๋อสิบสี่ได้ครับเรื่องข้อที่สาม มาอบลอง เอส เอส พี พี Info ที่เรียกว่าเป็น ข่าวของปาร์ตี้เมื่อสูงจึงได้ตับซึกจึงใดก็เลยว่า เอส เอส พี พี Info เนี่ย เอาไปได้เปลี่ยนการซึกค่าการตรงหนึ่งดังการเมืองดังปาร์ตี้ห้าการกับสืบเลติดต่อหมู่นั่นจุ่มในห้าเนี่ยเฮาคาได้เลยหันข่าวของ เอส เอส พี พี Info เนี่ย พอทางไทยเปิ้นเฮาว่ากระบอกเสียงของกองทัพรัฐฉานเหนือ เอส เอส พี พี เอส เอส เอ เมื่อเดี๋ยว นาฬิกเขาโพสต์ต่างในเด้เสียงกับเลยลอง กวนหวานกวนเมืองอันอ่ำผู้ลองเฮ็บเถินเฮ็บป่า เย่าก็ไล่กินกว่า เสียงกามสุดหมุนย้อนพิษก้อง ของเฮ็บ ปีดอกเจ้าคือเมืองสลอย เมื่อที่สิบสามเดือนหกปีคริสต์สองเฮงเศร้าในกวนเมือง สองโผเมอยู่ที่วานลอยแหลมเจเวงตั้งยานเนี่ย ไล่กว่าหาเฮ็บ เอาเฮ็บมาเกียงรอพักปักพักน้อย ย่อก็ ว่นว่าเตเป็นเฮ็บตีคึก หวานตอน กินเย่า นอนเนี่ยกว่ากว่ามามากินยาเฮ็บเหมือเย่านอนน้ำตื่นฮะ สองก็ผมมีอะไรสิ่งกามสุดมุนกว่าเนี่ยอันใน เอส พี พี Info เขาเตรียมต่างโพสต์ไว้ ปอเขาขามาตัว วันเมื่อไหนและวันเมื่อนั้นเนี่ยเมื่อวันที่สี่เดือนธันวาคมปีคริสต์สองพันเศร้าเนี่ย กวนเมืองวานนาก่อน อ่านอยู่ไว้ในจีเวงเมืองสู่ก็ตอนดังนั้นเนี่ย ไล่กว่า เตาป่าลัดเถื่อนหันเฮ็บเสียเลยเอามากินเหมือนกัน พอกินปุ๊บ ก็ จับตางเปลี่ยนลอยลองกล้อง ของเฮ็บกว่า อันนี้ก็ยาอำไร ยาก็ไล่เสียงกามสุดหมุนกว่าเนี่ย อันเขาเจ้ามาโพสต์ต่างในมันเป็นลองลีอยู่เสียนไปเมืองก็ไข่สืบ ตรงดักพี่น้องเจ้าคือเมืองสลอยอีกหนึ่งว่า เฮาค่ะ หันอีสังดีมันห่างลี อย่าไปวนว่าตั้งเนมันตีหลี เฮาค่ะหันเฮ็บอ่อนออกมา การมันก็ขาวน่ะ กูมันก็เข้มที่เย้า สางว่าเอาเกียงกับพักปักพักน้อย เสแลกินป้อไหนได้มันเด็กคึกมอกาหือเนี่ย กูก็ได้เด็กวนจึงเนี่ย ป้อเฮาค่ะอ่ำหูจักว่ามันเป็นเฮ็บปกห้าเฮ็บต่อห้อยห้า เฮ็บพุ่งห้า เฮ็บมกห้า อีสังเดียวค่ะอ่ำหูจักอ่ำมันเจอปากเปื้อเสียนเนี่ยอย่าไปกิน ปีดาวเจ้าคือเมืองสันลอย เฮาจางสุดเสียงสายใจกว่าในจู่ข้าวเก็บอันกำหนึ่งก้วยเนี่ยย้อนเพราะว่ามียุกยาแต่ได้ยุดยากันให้มันเลียบไผเลยให้มันคึดดัน กับนั้นถึงมานานา คือข้าวผล นะขิงขาข้าวยามใน เฮ็บอันว่าไดมันก็ได้ออกมาไว้มันเป็นขิงขาข้าวยามตาได้ออก กับนั้นหันอีสังถามคนเฒ่าถามคนเก๋ถามปู่ถามมอนถามเฮือนห้องเฮือนจานอันเปิ้นฮู้นั่น ห้าอย่าไปลาลีกินกว่า อันไหน จ้างสุดเสียงสายใจย้อนมาเนอเนี่ยเฮ็บ ก็เป็นเขียนลงเหมือนกันน่ะป้อเฮาขาบหมอด้วย เฮ็ดเฮาบ่ ไล่สิ่งกามสุดมุนกว่าตีได้ว่าเขียนหลงเมียวหนึ่งค่ะน่ะปีน้องเจ้าคือเมืองสลอย อันไหนอัน San Pai Mung ใครตึกส่วนอะไรใครฝากปีน้องเจ้าคือเมืองสลอยไว้ใน อ่านจะว่าเฮ็บเมียวเหลียว ยอดไม่ยอดตอกยอดหมอกยอดหมากนะเผือตักไม่อ่อนต้นเยอะ ป้าว่าหมักดาวคาด้วยเสืออีสังเสียมว่าเฮาขาหันว่ามันห่างเลี้ยวมันเล็บกินอะไรเอออันนั้นเอออันไหนอันนี้อย่าไปกึ่งก้างกินกว่า ถามกวนหู้ตีตอบปันเฮาเฮาป่องป้าเฮาป่องเฮาคาก็เตรียมเลยสิ่งกามสุดมุนกว่าย้อนมันอำว่าเฮ็บห้าอำว่ายอดไม้ห้าอำว่าโหนไม้ห้าอำว่าเมียงไม้ห้าอำว่าตูสัตว์ห้าอำว่าตูเถื่อนห้ากูสามแสนเปิงอันปอปอกอะไรเปลี่ยนมาเนี่ยเฮาเจียนจาว่นด้วยลีลีเฮาเตรียมเลยขี่อันนี้ก็ฝากไว้ลองเฮ็บค่ะ เอาฮะ หัวข้อข่าว ที่สี่ ในวันเมื่อใดเตมาอุบลองเจอแมงไวรัสหนึ่งเก่าอีดึง หู้ไว้เขียนสีไว้หู้ ป้ออ่ำหู้ ทบพบพันเป็นกันก็จาง เสียงกามกว่ากับนั้น ในกุนจำปุริปาในลูกกำผาลงในเมืองใหญ่เมืองหลงเมืองหงเมืองหางเมืองสตางหลังไก่เมืองเจ้าอาณาอเมริกันเฮากว่า เนื้อเลือนเนื้อลาวเนื้อกลางเฮา เฮาฮาก็ฮู้กันกวยตาได้หาอียศอียาแกดขี่เหกังไรเจอแมงไวรัสหนึ่งเก่าอันปอปออะไรเปลี่ยนมาที่เมืองขี่นั่นเนี่ยมันไปหาอะไรอเมริกันเสียงกามก็คือละวันเมื่อไหร่เนี่ย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกเหง แปดปากสามสิบเอ็ดเกาะ บราซิลสี่หมื่นหนึ่งเหงเก้าปากปลายหนึ่งเกาะอังกฤษสี่หมื่นหนึ่งเหงสี่ปากแปดสิบเอ็ดเกาะ สเปนสองหมื่นเจ็ดเหงหนึ่งปากสามสิบ สามสิบหกเกาะ อิตาลีสามหมื่นสี่เหง สองปากสามสามเกาะฝรั่งเศสดำเนินก็ฟรานซ์ สองหมื่นเก้าเหงสามปากเจ็ดสิบสี่เกาะ เม็กซิโกหนึ่งหมื่นหกเหงสี่ปากสี่สิบแปดเกาะอันไหนเมืองใหญ่เมืองหลวงที่ไรเซงกามสุดหมุนกว่าย้อนเจอแมงไวรัส อัปเดตข่าว เฮาไลฟังกัน ดังฮือเฮาฮาค่ะเฮาฮา ปีน้องเจ้าคือเมืองสลอยเฮาข่าเนี่ยตีไรกลางหยัน อย่ากว่าเฮ็ดป้อยกันอย่ากว่าที่ก้นน้ำ กว่าเนื้อกาด จ้ากว่าเส้นก็ใส่ปันผ้าปิกปากผ้าปิกซบขี่รถขี่ก้าหยอบหยอหยอบหยอกว่ามา เจอเนี่ยก็ แห่กันกันป่ะเฮาเต็มอะไรเงี้ยเจอแมงไวรัสอะไรลายแห่กัน เอาฮะ ก็ออนดังนี่เลย ผาดยานกันเนี่ย San Pai Mung ย้อนฝาก ความผายไว้ว่า มีเมืองอ่ำไรจามอย่าปีป้องนี้กาม ย้อน เฮาหาอ่ำฮัด ตึกลืบเข็น และ เข็นจังไร เป็นขุนเฮาวันไม่ได้ต้องตักพี่น้องมันแห้งไว้กันไหนก่อนเมื่อสูง ตั้งสิ่งค่ะ